ว้าวเลย หน่อยโชว์ตัวแน่โอ้ยหุ่นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบ่ว่าจะรับชมจากทางไกลทางไกลครับผมครับวันนี้หนุ่มหน่อยพามาหาเลาะกุดกระปูหาเขียดนะครับ ตามห้องพี่น้องครับ เดี๋ยวไปทารุณทาชมน้ำกันเลยนะครับสิมานบอครับผมมื้อนี้ครับหมายครับหาเลาะตามห้องตามคลองจังซี่ล่ะพี่น้องหาเสือเขียดขุดกระปูพี่น้อง นี่ครับ หูหนึ่งครับผม เดี๋ยวมาลองขุดเมืองครับ ครับขุดน้ำนมหน่อยครับผม ดินก็แข็งแข็งเลยพี่น้อง ดินแข็งหลายครับผม หาขุดกระปูครับพี่น้อง ขุดกระปูตามห้องนะครับผม ไปตามห้องตามคลองครับผม ตามหน้าครับ นี่ครับหอดตัวแล้วครับผม ครับตัวงามๆอยู่ครับ ตัวแม่อีกต่างหากพี่น้องตัวแรกแหกมันเฮาครับผม ครับนี่ฝายทดน้ำฝายน้ำล้นอยู่ ห้องอยู่คลองแถวบ้านหนุ่มน้อยครับ แต่ว่าน้ำเบิดแล้วล่ะ แห้งหลายปีนี้แห้งแล้ง ครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปนี่เลาะไปตามห้องพุ่นละครับ ไปจอย รถ มาลงมาแล้ว
ตาได้ได้โดดหน้าผา
คุณ
ลงบ่ได้ดอกย่านั่ง
โอ้ยเจ้าแม่นขึ้นสูง มันสิตก มาลงมา
มาแม่จอย
หยุดคุยอุดน้ำกัน
ที่นอกไปเสียมันก็มี
เอ้ย โอ้ยสับแล้วบ่ แต่สับมันก็ตายบ่ทนตัว โอ้ยถือเสียมอีกแล้วตัวนี้
นี่กูบ่ได้ต้มซ้ำดอก กูต้มกูหยุดจะที่
โอ้
มันก็โทษบ่ได้เหี่ยวมันตัง
ยลึกบ่นี่ หอดตัวแล้ว แบบโอ้ยรุ่นนี้เอาไปดอง
หามด้วยกูเด็ก หากันบ่เห็นกูก็ได้ชวนนะมาตัว
ครับ ปาดนี่ โอ้ยหนีบหนีบพี่น้องหนีบ
เออนั่งนั่งนั่งกันแล้วเฮาเหอบ่เห็น โอ้ เอาไว้อยู่
ครับหอดตัวละมึง อือตัวนี้กับตัวแม่ ครับมึงอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ขุดกระปูนาไปดองครับ ดองเสร็จตำมะคุ่งครับผม นี่เลย มึงครับท่านผู้ชมครับผม อู้ตัวบักใหญ่หนึ่งตัวนี้พี่น้อง ตัวงามกว่าหมู่ครับ ขุดมานี่ โอ้ยตัวแม่ อย่างสวยเลยครับ ปูนาครับผม โอ้บ่เป็นสับหรือเปล่าครับเนี่ยเสียงกวโลด โอ้ยตัวงามอยู่ครับ ปาดพุ่นนะ นะครับ งามๆครับผม ครับมึงหูนี่พี่น้อง ใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชมถามมึงโตพี่น้อง กินกับบ่ถึงหันว่าแกนนะครับพูดง่ายอยู่ครับผม จะหอดตัวแล้ว
โอ้โอ้
เดี๋ยวสับ
เนี่ยมันคือน้ำเหลือง
เอ้ยหอดตัวแล้วเห็นตัวแล้วมาโชว์ตัวเนี่ย ปาดปุ่นน่ะ ตัวแม่ ยังสวย ปาดมึงครับท่านผู้ชม คุยนี่มึงคุยดินเพิ่นขวดขึ้นมาพี่น้อง ครับมึงหู้พี่น้องวันนี้ ปุ่นน่ะ ไปมาลุ้นน้ำกันเลยครับ นะครับผม ขุดกับหนุ่มน้อยครับ ขุดปูนาครับ หาอยู่หากินแล้วครับ มาครับผมหอดตัวแล้ว ว้าพี่น้องมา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  มาครับท่านผู้ชม ปาดพูน่ะ โอ้ยแต่ว่าเสียมไปถือเพิ่นหน่อยหนึงครับ อย่างสวยเลยตัวแบบใหญ่เลยครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับ ครับมามามึงตัวนี้พี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวหนุ่มหน่อยเอาขึ้นมาโชว์ตัวพี่น้อง ว้าตัวใหญ่อยู่ครับ เอ้าตกลงคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ครับ ตัวแม่ครับผมโอ้ยยังสวยครับ ปูนาสวยๆ ครับผม ครับตัวนี้ ดินหมองนี้อยากเป็นเล่นแน่นะครับ ครับปูนาครับผม ครับมองที่คุด เป็นเป็นคลองนะครับ คลองน้อยๆครับ ครับ ครับผมครับ ตัวงามอยู่นะครับนี่ มามาไต่ขึ้นมาลูกไต่ขึ้นมา ให้หนุ่มน้อยโชว์ตัวแน่โอ้ยหุ่นนะครับ ปูนาครับผมหาอยู่หากิน วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ อ่าครับ เปิดมึงหูนี่ โอ้ยแบบลึกเลยนะครับนี่ เปิดพูนะ โอ้ยยังสวย พูนะครับ ปูนาครับผมอุ้ยกล้ามใหญ่ๆครับ สุดยอดความอลังการปูนาครับผม มันหมานเด้อครับ มาหลุดมาชมเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มหน่อยน้ำกันครับ ปาดมามึงตัวนี้ นะ เออ โอ้ตัวแม่ เป็นไง โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งผุนเอาเปิด ครับผมมาเมืองผลงานการขุดปูนาของหนุ่มหน่อยมือนี้ครับ ครับได้ตัวงามๆอยู่ครับพี่น้อง ครับผม เปิดปูนา นะครับ ตัวใหญ่ครับงามๆมันหมานครับผมมือนี้ ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ